ที่นี่ มีเรื่องเล่า ทางรถไฟสายยาวทางภาคใต้ เมื่อสมัยสงครามเอเชียบุรพา ได้เคยมีทหารต่างชาติ ใช้เป็นเส้นทางในการเข้าบุกโจมตี และปราบศัตรูหรือข้าศึกฝ่ายตรงข้าม ทำให้มีการต่อสู้นองเลือด เสียชีวิตที่นี่เป็นจำนวนไม่น้อย ช่วงนั้น ชาวบ้านต่างอพยพ ไปที่ที่ปลอดภัย หลบซ่อนตัวอยู่ภายในตัวบ้าน ไม่มีใครกล้าออกนอกบ้าน เพราะกลัวกองทัพทหารต่างชาติฆ่าทิ้ง ได้แต่แอบมองลอดออกมาจากรูเงียบๆ ดูทหารต่างชาติถือปืนยาว ส่งภาษาที่ฟังไม่ได้ศัพท์ เดินผ่านกันไปผ่านกันมา ใจต่างนึกภาวนาขอให้สงครามยุติ อาหารหยุกยาขาดแคลน หลายคนระส่ำระสาย เพราะเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิต เพื่อนพี่น้องที่ป่วยไข้ก็สุดจะเยียวยา ปล่อยให้ตายไปต่อหน้าต่อตา ไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กๆ หรือคนเฒ่าคนแก่ ศพแล้วศพเล่า ใบหน้าผู้คนมีแต่คราบน้ำตา และรอยหม่นหมอง ที่ต้องสูญเสียลูกหลานและคนที่ตนรักไปอย่างไม่มีวันกลับ ข่าวการตายของผู้คน ทหาร ชาวบ้าน มีให้เห็นและได้ยินอยู่เนืองๆ ต่างหวาดผวาถึงภัยสงคราม ซึ่งนับว่าช่างโหดร้ายสิ้นดี ทุกคนต่างเฝ้ารอคอยเวลาแห่งการยุติการต่อสู้ห้ำหั่นกัน ระหว่างมนุษย์ด้วยกันเอง และแล้วความสันติก็ย่างกลายเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง หลังจากการเจรจา และทหารต่างชาติได้พบความพ่ายแพ้ ต่างก็ถอยร่นออกจากเขตแดนไทย กลับสู่ภูมิลำเนาประเทศชาติของตน ผู้คนเริ่มลงมือทำมาหากินยังชีพ ชีวิตใหม่คือการต่อสู้ดิ้นรนกับอาชีพ เพื่อฟื้นฟูฐานะ และเลี้ยงดูญาติพี่น้องต่อไป ชาวบ้านแถบชนบทส่วนใหญ่เป็นชาวสวนยาง การลงมือกรีดยางนั้น อาศัยเวลายามค่ำคืน และทุกคนมีจักรยานสองล้อเป็นพาหนะนำทาง เวลาผ่านไปนานนับปี ก็ได้เกิดเหตุการณ์ซึ่งยังความสงสัยและหวาดผวายิ่งนัก จนบรรดาชาวสวนยาง ไม่ค่อยจะกล้าผ่านทางรถไฟที่เคยสัญจรไปมาเป็นประจำเพียงคนเดียว ทว่าวันไหนคนยิ่งมากก็ยิ่งอุ่นใจ แต่ความกลัวในใจลึกๆนั้นยังมี เมื่อถึงจุดนั้น ทุกคนจะปั่นจักรยานอย่างเร่งรีบ ด้วยกำลังขาของตนเอง โดยไม่ต้องนัดหมายกันแต่อย่างใด กลางคืนดึกดื่น เสียงเอียด เอียด จากล้อจักรยานดังเป็นจังหวะ และจะไม่มีใครเปิดปากคุยกันเป็นอันขาด เหตุที่ว่าคนโบราณถือกันตลอดมา ในขณะที่กำลังเดินทางกลางป่าเขายามวิกาล ห้ามส่งเสียงโดยไม่จำเป็น จนกว่าจะไปจนถึงที่หมาย คืนนั้นแสงจันทร์บนท้องฟ้าหม่นมัวด้วยเมฆหมอกบดบัง ชาวสวนยางหลายคนอาศัยแสงไฟจากหน้ารถและดวงไฟ ลักษณะคล้ายๆไฟฉาย แต่ดวงใหญ่มาก มีสายรัดยึดไว้รอบศีรษะ ไว้สำหรับส่องเวลากรีดยาง ที่อยู่บนหน้าผากตลอดเวลา เพื่อใช้ส่องทางลูกรัง ยิ่งคนไหนปั่นใกล้ๆหญ้ารกๆ ต้องระวังเป็นพิเศษ เพราะงูชุมมากทั้งตัวใหญ่ตัวเล็กนานาพันธุ์ สัตว์แต่ละตัวสมบูรณ์มากทีเดียว บางครั้งก็เห็นตะขาบยาวเป็นฟุต เห็นแล้วน่าเสียวไส้ บางครั้งปั่นจักรยานอยู่ดีๆ งูเลื้อยผ่าน หากเจอคนใจกล้าหน่อย ก็จะลงมาตี และเก็บซากไปปรุงเป็นอาหารบำรุงร่างกายตามความเชื่อถือของแต่ละคน ระหว่างที่ปั่นจักรยานมาตามทางรถไฟ พลันต้องชะงัก ดังมีมนต์สะกด เมื่อหูแว่วเสียงโห่ร้องของเหล่ากองทัพทหารต่างชาติ ดังสถานทุ่ง ทำความประหลาดใจให้แก่ชาวบ้านยิ่งนัก จึงอดไม่ได้ที่จะเหลียวหลังกลับไปดู โอ้โห เหล่ากองทัพทหารชูธงสะบัดพัดไปมา บางถือปืนยาว วิ่งพร้อมเพรียงกัน พร้อมตะโกนเป็นภาษาต่างชาติ มุ่งหน้าตรงมายังชาวบ้าน ใกล้เข้ามาทุกขณะ บรรดาชาวสวนยางเมื่อเห็นเช่นนี้ ต่างก็หันกลับมาจับจักรยาน เตรียมจะหลีกทางให้ แต่ฉุกคิดขึ้นมาได้ ค่ำคืนป่านนี้ ทหารกองทัพเหล่านี้เขาทำอะไรกัน เหมือนจะดูให้แน่ว่าสายตาของตนไม่ได้ฝาดและฝันไป ต่างสบตากัน เอี้ยวตัวกลับไปดูอีกครั้ง ให้ตายเถอะ พบแต่ความมืดสลัวว่างเปล่าตลอดทาง ข้างทางมีเพียงต้นไม้เรียงรายหนาทึบ ไม่เคลื่อนไหว ไม่กระดิก ไม่มีเงาคนแม้แต่คนเดียว เสียงสะท้อนก้องป่า เหล่ากองทัพทหารเงียบลงไปด้วย เหมือนว่าทุกคนจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เท่านั้นเอง ต่างกุลีกุจอขึ้นรถ เหยียบผิดเหยียบถูก ด้วยใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว พุ่งทะยานไปข้างหน้า ต่างเร่งฝีเท้าของตน เพื่อให้พ้นจากทางรถไฟมรณะ อย่างสุดชีวิตก็ไม่ปาน เรื่องนี้เป็นเหตุการณ์ที่ดิฉันและเพื่อนสาวในยุคนั้นประสบพบเห็น และจำมาจนสมัยนี้ แต่ยังมีคนส่วนหนึ่งไม่ปักใจเชื่อ เพราะอ้างว่าเรื่องลี้ลับเช่นนี้ นักวิทยาศาสตร์ยังพิสูจน์ไม่ได้ ขอขอบคุณเรื่องราวจากคุณปิ่นแก้ว
สำหรับท่านใดที่อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรเป็นพิเศษ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วย จะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว และคลิปใหม่ๆจากเรา ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ